มันญี่ปุ่นก่อนอบและหลังอบน้ำหนักจะเท่ากันไหมแล้วกี่แคลอรี่วันนี้นะคะหมิวจะมาชั่งให้ทุกคนดูเลยค่ะนี่คือเนื้อมันญี่ปุ่นที่เราได้ทำการอบเสร็จแล้วนะคะขั้นแรกให้เราเอามันนะคะแล้วก็มาล้างให้สะอาดกรณีนี้หมิวจะคำนวณแบบทั้งเปลือกเลยนั่นเองนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถปอกเปลือกออกก่อนก็ได้นะคะแล้วค่อยมาคำนวณน้ำหนักดิบอยู่ที่สามร้อยสิบห้ากรัมนั่นเองนะคะแล้วเราก็เอาไปอบไปนึ่งนะคะตามที่ชอบเลยแต่ถ้าใครอยากได้เทคนิคนะคะในการอบให้เนื้อออกมาฉ่ำๆหวานๆหนึบหนับนะคะคอมเมนต์บอกกันได้ถ้าเยอะเดี๋ยวหมิวจะมาแชร์เทคนิคค่ะหลังอบเสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะเอามาชั่งนั่นเองนะคะว่าน้ำหนักก็จะอยู่ที่สองร้อยหกสิบสี่กรัมนั่นเองค่ะเวลาอบไปในเนื้อเขาก็จะมีน้ำนะคะน้ำหนักเขาก็จะหายไปนั่นเองนะคะการคำนวณพลังงานเราจะต้องเอาน้ำหนักดิบนะคะก็คือสามร้อยสิบห้ากรัมมาคำนวณค่ะหนึ่งหัวนะคะอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบกว่าแคลนะคะเพราะฉะนั้นก็กินระวังหน่อยนะแคลก็สูงเวลาเราเอาเปลือกออกน้ำหนักก็จะลดลงอีกเพราะว่าน้ำหนักเปลือกหายหมิวขออนุญาตคำนวณแบบเกินไว้นั่นเองนะคะแต่จริงๆแล้วไม่ถึงเพราะว่ามีน้ำหนักของเปลือกเนาะแม้ว่าแคลอรี่ค่อนข้างสูงแต่บอกเลยค่ะว่าได้สารอาหารครบเยอะมากแล้วก็หนึ่งหัวก็ใหญ่มากควบคุมปริมาณการกินด้วยนะ